ประกาศวางไมค์กลับพ่ายสนามการเมืองขุมทรัพย์ของเมธี ลาบานูนค่ะ น้อมรับสำหรับเจ้าตัวนั้น น้อมรับผลบั้นปลายเตรียมกลับบ้านเป็นเศรษฐีใต้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายท่านคงจะต้องรู้จักกันนะคะ กับวงลาบานูนค่ะ นักร้องนำอย่างคุณเมธี วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามกัน เปิดตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดนราธิวาสในพรรคประชาธิปัตย์นะคะสำหรับศิลปินมากความสามารถตำแหน่งนักร้องนำแห่งวงลาบานูนค่ะ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานทางด้านการเมืองอย่างเต็มที่ ลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้าน ทั้งนี้ผลการนับคะแนนเสร็จสิ้นลงไป ปรากฏว่าเจ้าตัวนั้นนะคะก็ได้คะแนนเป็นอันดับ 2 ค่ะ อันดับ 1 ตกเป็นของพลังประชารัฐอยู่ที่ 31,289 คะแนน อย่างไรก็ตามการก้าวกระโดดมาเล่นการเมืองของเมธีทำให้ต้องเผชิญกับคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากค่ะ เพราะจึงไม่ยอมที่จะให้โอกาสนั้นมันหลุดลอยไปเพื่อพูดคุยกันถึงหัวหน้านักการเมืองใหญ่หน้าใหม่นะคะ ซึ่งเป็นขวัญใจแฟนเพลง ผู้ตั้งใจที่จะเข้ามาเล่นการเมืองหวังจะช่วยพัฒนาบ้านเกิดของตนเองและประเทศให้เจริญก้าวหน้า ซึ่งเจตนารมณ์ที่จะยกระดับสังคมบ้านเกิดทำให้เมธีตัดสินใจเลือกเดินเข้าสู่สายการเมืองแบบเต็มตัวค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ หลังจากที่พ่ายเลือกตั้ง 66 ว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมแม้จะไม่ได้รับเลือกก็ตาม โดยเจ้าตัวเปิดเผยประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดในชีวิต ยินดีกับผู้ที่รับเลือก ส่งกำลังใจให้กับผู้สมัครที่ไม่ได้รับเลือก เชื่อว่าหลายๆท่านที่สมัครมีเจตนารมณ์ที่ดีต่อบ้านเมือง ท้ายสุดแล้วเสียงประชาชนก็คือคำตอบ ขอบคุณพี่น้องชาวสุไหงโกลก ชาวตากใบที่มอบคะแนนเสียงให้กับผมหนึ่งเสียงของทุกท่านมีค่าและมีความหมายมากครับ ขอบคุณทีมงานทุกท่าน ซึ่งครั้งนี้เจ้าตัวก็ภูมิใจมากๆค่ะ เราก็เลยไม่พลาดนะคะ จะพาทุกท่านไปติดตามกัน ซึ่งเจ้าตัวนั้นมีบ้านอยู่ที่หรูหรามากๆเลยทีเดียว กับชีวิตที่มีความสุขค่ะ สมกับเป็นเศรษฐี จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ